สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายการบริหารราชการเพื่อใช้เป็นแนวทางในการบริหารงานตามภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนดังนี้ การพิทักษ์ปกป้องและเทิดพระเกียรติเพื่อความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์การรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยในสังคมการป้องกันปราบปรามและลดระดับอาชญากรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกมิติการเร่งรัดขับเคลื่อนกระบวนการปฏิรูปองค์กรตำรวจในยุคประชาคมอาเซียน การเสริมสร้างความสามัคคีและการบำรุงขวัญกำลังใจตำรวจ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตำรวจภูธรจังหวัดน่านโดยการบังคับบัญชาของพลตำรวจตรีดร.ภาดล ประภานนท์ผู้บังคับการอำนวยการสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้ดำเนินการตามนโยบายการบริหารราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติดังนี้ได้พัฒนาศูนย์ปฏิบัติการทุกระดับให้มีความพร้อมเพื่อเป็นเครื่องมือของผู้บังคับบัญชาในการขับเคลื่อนติดตามการปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยในสังคมมีการจัดวางระบบที่สามารถติดต่อสื่อสารกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจภูธรภาค 5 และสถานีตำรวจภูธรในสังกัดได้ตลอดเวลาการพัฒนาบุคลากรทุกสายงานให้มีความพร้อมในการป้องกันปราบปรามและลดระดับอาชญากรรมเพื่อให้การปฏิบัติอย่างมืออาชีพมีความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในศีลธรรมมีการแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกมิติมีมาตรการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้นทั้งผู้ผลิตผู้ค้าผู้จำหน่ายรายใหญ่และรายย่อยในชุมชนตลอดจนนำมาตรการยึดทรัพย์มาใช้กับผู้เกี่ยวข้องทุกรายโดยยึดหลักกฎหมายและหลักนิติธรรมควบคุมการเร่งรัดขับเคลื่อนกระบวนการปฏิรูปองค์กรตำรวจในยุคประชาคมอาเซียนปรับระบบงานตำรวจพัฒนาศักยภาพตำรวจเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพเพื่อควบคุมและลดความรุนแรงของอาชญากรรมให้ประชาชนเกิดความมั่นใจต่อการปฏิบัติงานของตำรวจโดยการจัดระเบียบสังคมและควบคุมอบายมุขผิดกฎหมายในพื้นที่ ด้านการพัฒนาบุคลากรตำรวจภูธรจังหวัดน่านมีการฝึกอบรมยุทธวิธีตำรวจและฝึกอบรมแต่ละสายงานให้มีความรู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมีการฝึกกองร้อยควบคุมฝูงชนพัฒนาครูฝึกและวิทยากรในเชิงคุณภาพเพื่อเพิ่มทักษะความรู้ให้สามารถถ่ายทอดได้อย่างมีประสิทธิภาพด้านการพัฒนาระบบตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสปก.ตำรวจภูธรจังหวัดน่านมีการใช้ระบบ eCop Cat Conference ระบบ Skype และระบบ LINE ในการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานต่างๆในสังกัดการประชุมทางไกลผ่าน video conference มีการจัดตำรวจชุมชนสัมพันธ์ทีมงานประชาสัมพันธ์ของตำรวจภูธรจังหวัดน่านเพื่อแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมในชุมชนเส้นทางชีวิตตำรวจบนเส้นทางของการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจของพลตำรวจตรีดร.ภาดล ประภานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านท่ามกลางกระแสของโลกการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งพัฒนาการของความเป็นประชาธิปไตยที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นทำให้ข้าราชการตำรวจต้องทำงานหนักและเพิ่มขอบข่ายของการทำงานมากขึ้นข้าราชการตำรวจจึงต้องเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจภายใต้ความเสี่ยงภัยในทุกด้านโดยไม่หวาดหวั่นภยันอันตรายด้วยความสำนึกในหน้าที่และวิญญาณของความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เพื่อพิทักษ์รับใช้อำนวยความยุติธรรมรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงอย่างไม่ท้อจนเป็นที่ประจักษ์และรักใคร่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ใดๆนั้นทำได้ยากแต่จะยากยิ่งกว่าหากต้องปฏิบัติภารกิจนั้นให้สำเร็จลุล่วงและต้องทำต่อเนื่องจนครบวาระอย่างสมบูรณ์ด้วยภารกิจที่หนักและยิ่งใหญ่ที่ต้องร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนร่วมกันสร้างคุณงามความดีเป็นที่ประจักษ์และยอมรับของสังคมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จวบจนเกษียณอายุราชการอย่างสมเกียรติจึงสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเพื่อให้ข้าราชการตำรวจทุกนายจะได้ยึดถือเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตและปฏิบัติหน้าที่สืบไปในอนาคตจากชีวิตประชาชนคนหนึ่งแข่งขันเข้ามาสู่เส้นทางชีวิตของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ต้องประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในระเบียบวินัยต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่บางครั้งมีทั้งทุกข์สุขหนาวบ้างร้อนบ้างเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าคละเคล้ากันไปคำเยินยอสรรเสริญคุณความดีอย่างนับไม่ถ้วนของพล ตำรวจตรีดร.ภาดล ประภานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านตลอดระยะเวลาในชีวิตราชการของท่านได้สร้างผลงานมากมายนานับประการที่จะมาสรุปบรรยายให้กับพี่น้องประชาชนคุณงามความดีของท่านในวันนี้ขอรวมสรุปภารกิจของท่านผู้บังคับการพลตำรวจตรีดร.ภาดล ประภานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านตั้งแต่เข้ามาดำรงตำแหน่งจนถึงวันวัยเกษียณราชการ เป็นบทเพลงที่ท่านได้ประกอบภารกิจในพื้นที่ของจังหวัดน่านดังเพลงที่มอบให้ดังต่อไปนี้ครับเรา
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ก็ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah. ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Yeah.
เราข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดน่านจะให้คำมั่นสัญญาว่าจะนำหลักการทำงานของท่านไปเป็นแบบอย่างและจะจารึกไว้ในความทรงจำของเราตลอดไปพวกเราข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดน่านทุกนายมีความภาคภูมิใจในตัวท่านเป็นอย่างยิ่งที่ท่านมีความมุ่งมั่นอดทนให้ความรู้ความสามารถยืนหยัดต่อสู้กับเหล่ามิจฉาชีพเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้นอนหลับอย่างสบายและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อจากนี้ไปพวกเราทุกท่านจะทำหน้าที่ดูแลและปกป้องคุ้มภัยให้กับประชาชนแทนท่านและขอให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขตลอดไป
เขาคงไม่อยู่แล้วค่ะ
เอาน้ำเอาข้าวมาให้นะครับ
นับตั้งแต่วันนั้น มา หลับตาลงใจยังคงคิดถึงนาง ในคืนที่มีเพียงเธอกับฉัน ถึงเธอ ฉันคนนี้รักเมืองน่าน ฉันรักน่าน ฉันรักเธอ
และอาหารไปให้ชาวบ้านฝั่งตำบล